สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาชม แอร์โบ๊ทครับ น้องโน่เป็นคนผลิตครับ บุ้ยพุ่น แอร์โบ๊ทแอร์โบ๊ท มาแล้วครับมาแล้ว เล่นดีปะ เล่นดีปะ
ดีอยู่ครับ
เฮ็ดเองกันปะนี่
ครับ
ปะโถนี่เก่งแท้แอร์โบ๊ท มาดูกันครับว่ามันเป็นรูปร่างยังไงหน้าตายังไง แอร์โบ๊ท ลำนี้ โอ้ โอ้ เอามาชมดูเอามาชมดู ยกมาชมดู คือเป็นตะหนักเถอะ แต่บทรีวิวดูมีกลไกยังจังใดนี่ อันนี้คืออะไรนี่
ใบพัดเครื่องบินครับลม
ใบพัดมอเตอร์ อันนี้วงจรควบคุม
บันทึกไป
แบตเตอรี่ อันนี้แม่นยังนี่
<laughs> ปืนถ่วงน้ำหนักครับ
โอ้ <laughs> ลูกเปือนลูกบักใหญ่เลยแม่งเบอร์หกสองศูนย์หนึ่ง บักใหญ่เลย ถ่วงไว้เพื่ออะไรนี่ฮะ
เพื่อ
มันหนักแบตติมันหนักหัวติ
ครับที่ตอนตอนผมบ่ใส่มันแล่นไปแล้วหูหนามันขวดแล้วตี
อืมโฟมโฟมหือยังนี่อันขาวๆนี่
อะไรครับ
ลำตัวมันสร้างจากอะไรนี่
โฟมครับ
โฟมโอ้ เข้าท่าเถอะวะเอาออกตัวบ้างไหมอีกจักรอบดู คักขนาดเลย บู๊ย เลี้ยวใส่เลี้ยวใส่ เลี้ยวใส่เลี้ยวใส่เอาขึ้นไปทางขวา <laughs> เลี้ยวใส่ขึ้นไปขวา เอาเลี้ยวขวาเด้อ เลี้ยวขวา มันเลี้ยวได้ทางเดียวติ
ครับผมป๊อปหางเสียครับ
ติโอ้ยไปปรับมันนี่ยัง เอาหางเสียออกเลย ถอดออกเลยหางเสีย ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่ามันมีมอเตอร์สองตัว ถ้าถ้าจะทำต้องเอาให้มันตรงๆบัดนี้มันหมุนติบัดนี้
บ่รู้คือกัน
เอาคือวางสัน เอาออกตัวไหมออกตัวไหม ของแท้อีหลีวะ น้องโน่มีช่องติดตามมาเนี่ย
มีอยู่ครับ
ช่องนี้ยังเนี่ย
วันนิสาชัยพงศ์ครับ
โอ้วันนิสาชัยพงศ์
กับเพจโตโน่โตโน่พานุวัฒน์ครับ
เพจ เพจตัวโน่พานุวัฒน์เพจหรือเฟซ
เฟซครับ
ดีเฟซตัวโน่พานุวัฒน์ไปแล้วครับโอ้ยใบไม้ใบไม้ โอ้ยมันหนักใบไม้ค่าทองมันแล้ว ของแท้อีหลีวะ แอบบด ใบพัดสองข้าง คักขนาดเลยวะ ต่ำเสาตึงเรียบร้อยครับกับตันตกรถเป็นที่เรียบร้อยว่าตกรถมันตก ตกเรือ ไปยังไงเลี้ยวเลี้ยวเออว่ามีการเลี้ยวลบอีก ออกไปกลางสามึงดู ออกไปกลางสะ โอ้ เขาทานี่นักลูกปืนสองลูกนี่ล่ะกับแบตเตอรี่มันก้อนใหญ่พุ่น
ลองเอาออกบุ้งบ่
บ่ออกดักหัวมันนี่เสียบ เห็นว่ามันหนักมันมันมันเลยจม ขันมันล่ำใหญ่กว่านี้มันนี่ฟูสูงกว่านี้ พุ่นแล้วเถียงผู้เฮ็ดอีกเอาเลี้ยวมาดูไปหมุนยังอยู่นั่นมาบ่ได้
บ่ครับดิ
ดิบ <laughs> บ่ยพิการดิบ ของแท้เพิ่น เอาเจาะเข้ามาจอดเทียบท่าเลยนี่มึงจอดขาเลยนี่ จอดซื้อขาเลยเนี่ยเอา ของแท้อีหลีวะ บื้อสุดยอดยกโป้ เขาเอื้อนว่าอีหยัง
เรือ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 แอร์โบ๊ท
เรือแอร์โบ๊ทแอร์โบ๊ทกับเรือล่มแล้วโอเคสุดยอด แจ๋ว